เอ้ย ไปโดนวะ อืมเอ้ยจับจับ เอ้ย มามาไปโดนวะ เฮ้ย พ่อมาทำอะไรของพ่อเนี่ย
ใครสั่งใครสอนเนี่ยให้แกมาเล่นบอลในกลางถนนเนี่ย
ก็หนูเล่นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วดิ
เออใช่ดิแกรู้ไหมเนี่ยถ้าไม่ได้ฉันชนแกตายไปแล้วเว้ย ไปเลยเว้ย
อะไรของพ่อวะเนี่ย ไปอาร์ตเราไปเล่นที่สนามดีกว่าป่ะไป โอ๊ย เฮ้ย
อ้าวโดจะไปไหนกันนะ
โอ้พี่ชาร์ปพวกผมก็จะไปเล่นฟุตบอลที่สนามไงพี่
ไม่ใช่
ไปเล่นฟุตบอลงั้นเหรอ มาเล่นเรื่องที่แหละแม้ทั้งทีนี่มันก็เล่นได้
เอ้าพี่ชาร์ปแต่ที่นี่เป็นถนนนะพี่ถ้ารถชนขึ้นมาทำไงอ่ะ
จริงด้วย
เพราะแกน่ะเล่นไม่ถูกวิธีไงล่ะ
นี่พี่จิตวิธีไงล่ะพี่เล่นได้เปล่า
เออจริงด้วย
ดูถุงเท้าพี่ซะก่อน
ถุงเท้าสองสี ข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งสีชมพู หรือว่าพี่จะเป็น
ใช่แล้วล่ะ ฉันก็คือประธานสมาคมสตรีทฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พี่ชาบพี่เป็นประธานแล้วเนี่ยโอ้โห
รู้แล้วยังไม่กงลงกราบอีกลง
ท่านประธานท่านประธาน
ใครอ่ะดีมากดีมาก
เอ้าอีกอัน แกยังมาทำผมทำประธานอีกไป
ดีมาก ดีมากดีมาก
ท่านประธานครับผมอยากติดฟุตบอลเก่งๆแบบท่านประธานอ่ะช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
อืมได้ ก่อนอื่นเลยนะ แกต้องทำที่แห่งนี้เหมือนกับอยู่ที่บ้านของเรา
ฮะ
แม้จะเล่นจะกินจะนอนก็เหมือนอยู่ที่บ้านของเราไงล่ะ
แล้ว
อืม
เหรอครับ
ก่อนอื่นเลยเรานั่งนั่งนั่งก่อนเลยนั่ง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 ก่อนนั่งนั่งก่อน
อ๋อ เอ๊ะ
อ่ะ อ่ะ เราก็มากินขนมกันดีกว่า
แต่ผมไม่มีขนมนะครับ
อืมแต่พี่มีนะ เอากินกันกินกัน
กินกินแค่ขอกินเลย
เหมือนอยู่ที่บ้านเราเลยนะเออเอา
อ้าวเฮ้ย ท่านประธานมันหล่นพื้นหมดแล้วครับเนี่ย
อืมเชื้อโรคอ่ะมันก็เหมือนสหายของเรานั่นแหละ
มึงบ้าหรือเปล่า อ๋อ
เอากิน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 เอา
ครับท่านประธาน
เอาหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
กินได้ไหมเนี่ย
ดูเร็ว
ครับครับ
เออ กินเม็ดเดียวจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะจำไม่เยอะๆจำเข้าไป เอาเอาเข้าไป อร่อยดีใช่ไหมล่ะ เรามาอาบน้ำอาบท่ากันดีกว่า
น้ำไหนอะครับไม่มีน้ำเลย
จริงด้วย มีเลย ก็นี่ไงล่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหเตรียมใส่ยางมาด้วย
เอามาตอนไหนเนี่ย
มีน้ำอ่ะนะ เดี๋ยวดูดก่อนนะ
ครับ
โอ้โหดูดน้ำเลยเหรอ
มาแล้วน้ำมาแล้ว อาบน้ำมาดีกว่า
หนาวหนาวน้ำมันเย็นจังเนี่ย
น้ำเย็นด้วย
เตรียมอันนี้มาเผื่อด้วยนะ
มียาสระผมด้วย
เอาสักสักสักเข้าไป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 
เออใช่ไหม
สัก เอาละ อ่าเราสระเสร็จแล้วก็ทาแป้งนะ
เดี๋ยวครับตัวยังไม่แห้งเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเย็นดี เอ็งเข้าไปเข้าไป นี่แหละหอมฉุยเลยทีเดียว
เละหมดแล้ว
เจ็บตา
แอบแอบแอบ
อ้าวลุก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 
ไปไหนอีก
ไปไหนอีกเนี่ย
ตอนนี้นะเจ้าได้สำเร็จวิชาสตรีทฟุตบอลเสร็จแล้วล่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
การฝึกได้เริ่มไปแล้วแต่เจ้ายังไม่รู้ตัว
ท่านประธานครับแต่ผมยังไม่ได้ฝึกอะไรเลยครับเนี่ย
บอลยังไม่ได้แตะสักนิดเลยเนี่ย
ถึงเวลาแล้วเราเล่นฟุตบอลกันเถอะ
ไปเตะบอลแล้วว่ะ
เอาเล่นเล่นเล่น ฉันจะลองเตะให้ดูนะ เฮ้ย
แข็งแกร่งเหลือเกินนะ
ท่านประธาน ดูท่านประธานก่อน
ท่านประธานท่านประธานท่านประธานเป็นไงบ้างท่านประธาน ท่านประธาน
เฮ้ย แล้วมันนอนเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยทำไมไม่ไปนอนที่บ้าน แล้วพวกแกเนี่ย ไปเล่นน้ำสงกรานต์มาแล้วไง ตัวเปียกเงี้ยฉันมาก็ไม่ได้โดนใครสาดนี่หว่า ไปนะ
ท่านประธาน โอ้ยท่านประธานตาย ไปอ่ะเอาท่านประธานไปฝังกันดีกว่า
บ้า
เอาเอา
คุยแล้ว
ท่านประธาน
ประธาน
ฉันเกิดที่นี่ฉันจะตายที่นี่
โอ้ย ถ้าท่านประธานอยากตายที่นี่แล้วก็นอนตายอยู่ตรงนี้แหละไปอัดกลับบ้าน
เอาประธาน อยู่นี่นะ